จูเบอรี่Healthy ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิปดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ค่ะ มีนัดผ่าตัดค่ะ มีปัญหาเรื่องเนื้องอกที่หน้าอกค่ะ ก็เลยต้องมาผ่าตัดออกค่ะ วันนี้นะคะก็เลยตั้งใจนะคะ จะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังเรานะคะ มีขั้นตอนนะคะในการดูแลรักษาจากคุณหมอยังไงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ การสอบถามข้อมูลจากทางโรงพยาบาลนะคะ แนะนำมาว่านะคะ โดยปกตินะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะที่อายุนะคะเกิน 20 ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะมีการตรวจ คลำหน้าอกนะคะ เป็นประจำนะคะบ่อยๆนะคะ เพื่อหาความผิดปกติของหน้าอกตัวเองค่ะ แล้วสำหรับผู้หญิงนะคะที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ จะต้องมีการตรวจนะคะร่างกายนะคะ ตรวจเมมโมแกรมนะคะ หน้าอกนะคะ เป็นประจำนะคะทุก 2 ปี 1 ครั้งค่ะ ในสำหรับของจูเองเนี่ยก็คือ เมื่อต้นปีนะคะก็คือช่วงหลังปีใหม่ค่ะ ปี 65 เนี่ยค่ะเราก็ตรวจหน้าอกตัวเองเนี่ยเป็นประจำค่ะแล้วพบว่า มีก้อนเนื้อค่ะ โผล่ขึ้นมาค่ะที่หน้าอกด้านขวานะคะ ก็เลยสงสัยค่ะ ก็เลยมาเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการการตรวจนะคะ เพื่อดูว่า ก้อนเนื้ออันนั้นเนี่ยเป็นชิ้นเนื้อร้ายหรือว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะ เมมโมโปรแกรมก็คือการวางหน้าอกลงบนเครื่องเพื่อให้เขาบีบแล้วก็ถ่ายรูปหน้าอกอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าเราทำตามคำแนะนำนะคะ ก็สามารถที่จะแบบทำผ่านขั้นตอนพวกนั้นอาจจะเจ็บค่ะยอมรับว่าเจ็บนะคะ แต่ว่ามันผ่านขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยค่ะ ไปได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เจ็บแต่เจ็บไม่มากค่ะ แล้วก็เรื่องของอุลตราซาวด์นะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่คุณหมอก็จะใช้เครื่องอุลตราซาวด์ตรวจดูรอบหน้าอกของพวกเราทุกคนนะคะว่า ร่วมกันกับภาพถ่ายเมมโมโปรแกรมนะคะงอกจุดไหนหรือมีอะไรที่แบบน่ากังวลหรือเปล่านะคุณหมอนะคะ วินิจฉัยว่าควรจะเจาะชิ้นเนื้อนะคะ อันนี้ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพบว่ามันเป็นก้อนเนื้อจริง ๆนะคะ มันไม่ได้เป็นถุงน้ำนะคะ ก็คุณหมอก็จะสั่งเจาะชิ้นเนื้อค่ะ ซึ่งตอนแรก ๆ ก็กังวลนะคะ ว่าเจาะชิ้นเนื้อแล้วจะเจ็บไหมอันตรายไหมน่ากลัวไหมแต่จริงๆแล้วนะคะ ก็คือทำตามคำแนะนำของคุณหมอ แล้วก็ เจ้าหน้าที่พยาบาลนะพักฟื้นอยู่ประมาณแค่ 1 สัปดาห์นะคะ แผลที่เป็นเนี่ยก็หายดีนะคะ ถ้าเรานะคะดูแลสุขภาพดีๆนะคะ กินอาหารดีๆนะคะ พวกนี้ค่ะก็จะหายได้เร็วขึ้นนะคะ ก็ใช้ชีวิตตามปกติออกกำลังกายได้ปกติเลยค่ะ ก็จบไปที่ว่าไม่ได้เป็นก้อนเนื้อร้ายนะคะ ไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ แต่คุณหมอค่ะ แนะนำว่าชิ้นเนื้องอกชิ้นนี้ค่ะ ก็ควรจะตัดออกนะคะ เพราะอยู่ในตำแหน่งที่ เขาเรียกว่าท่อน้ำนม ซึ่งมีโอกาสที่จะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ง่ายนะคะ ไม่ควรเก็บไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่แบบว่ามีเพื่อนหรือญาติพี่น้องนะคะ ที่ คุณหมอไม่ได้แนะนำนะคะ ให้ผ่าออกเนี่ยก็แสดงว่าจุดที่เป็นเนื้องอกเนี่ยไม่อันตรายนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็แค่ดูแลสุขภาพนะคะ พยายามใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ดีนะคะ ไม่ส่งผลกระทบให้เนื้องอกบริเวณที่เรายังมีอยู่ในร่างกายเนี่ยอักเสบแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ก็วันนี้ค่ะวันที่ 26 เมษายนนะคะ ก็จะเป็นวันที่นัดผ่าออกนะคะ ถึงแม้เราจะเข้าใจมันอย่างดีนะคะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับไปแล้วค่ะ ก็รู้สึกกังวลเหมือนกันนะคะ ก็เข้าใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่าเวลาแบบต้องมาผ่าตัดหรือมาทำอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีความเครียดเล็กๆ จะว่าไม่กังวลแล้วก็ต้องกังวลนะคะ ทุกคนก็ต้องมีความเครียดเล็กๆนะคะ ก็ส่งผลให้แบบว่าเราอาจจะพักผ่อนได้ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้นะคะ การเจ็บป่วยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ทุกคนต้องเจอนะคะ ก็คือ เกิดแก่แล้วก็มันต้องมีเจ็บ แล้วก็เข้าสู่เวลาของความตายใช่ไหมคะ เราจะต้องผ่านจุดๆนั้นไปได้อย่างดีที่สุด แล้วก็มีความสุขที่สุดค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ